หนทางพารวย หนทางพารวย คิดเป็นก็เป็นสุขได้ คิดได้ก็มีแต่ร่ำรวย
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย สุขทันที...ที่เมืองน่าเที่ยววันนี้ เราพาไปถ้ำชมซากดึกดำบรรพ์เที่ยวชุมชนบากันเคย และถ่ายรูปสุดชิคที่สตรีทอาร์ตจังหวัดสตูลกันค่ะ สุขทันที...ที่เมืองน่าเที่ยววันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสตูลค่ะ จังหวัดที่มีวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์และมีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย ครั้งนี้เราจะเที่ยวสตูลแบบไม่ข้ามเกาะ จะไปที่ไหนตามไปดูกันเลยค่ะ สถานที่แรกเราอยู่กันที่ถ้ำอุไรทองหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวอุทยานธรณีโลก แบ่งออกเป็น 3 ชั้น ชั้นแรกมีลักษณะเป็นอุโมงค์ลอดยาว ไฮไลท์อยู่ตรงหินงอกหินย้อยรูปร่างแปลกตา ชาวบ้านเรียกว่าพระขาด้วน บริเวณโดยรอบพบซากฟอสซิลอายุกว่า 450 ล้านปี และร่องรอยมนุษย์โบราณที่เคยตั้งรกราก จัดแสดงให้นักท่องเที่ยวได้ชมด้วยค่ะ
ที่มาของชื่อถ้ำอุไรทองนะคะก็มีหลายตำนานด้วยกัน บางตำนานก็เล่าว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่2อะค่ะก็มีทหารญี่ปุ่นเอาทองเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาแอบไว้มาซ่อนไว้ส่วนอีกตำนานหนึ่งก็เป็นตำนานเรือสำเภาจากเมืองจีนบรรทุกพวกทรัพย์สมบัติเงินทองต่างๆมาเกยตื้นจากนั้นก็แข็งกลายเป็นหินซึ่งจากที่เราดูในถ้ำนี้ก็จะมี หินที่รูปลักษณ์คล้ายกับเรือสำเภาลำนั้นด้วยนะคะไฮไลท์สำหรับถ้ำอุไรทองเมื่อทุกคนเข้ามานะคะก็จะเจอกับโถงถ้ำลูกสาวนะคะซึ่งส่วนอีกจุดหนึ่งก็จะอยู่บนชั้น 3 ก็จะเป็นจุดที่มนุษย์โบราณพักอาศัยมีการพบชิ้นส่วนกระดูกสัตว์กระดูกมนุษย์แล้วก็อาวุธนะคะรวมถึงมีแตรที่เป็นช่องลมเป็นเหมือนสัญลักษณ์การส่งสัญญาณของมนุษย์ถ้ำโบราณในสมัยก่อนนะคะ ค่ะจังหวัดสตูลก็ถือว่าเป็นเมืองรองเนาะแต่ว่าเรามีทรัพยากรมีแหล่งท่องเที่ยวต่างๆมากมายที่อยากให้นักท่องเที่ยวลองเปิดใจแล้วก็มาสัมผัสดูก็มาเที่ยวด้วยกันเยอะๆนะคะ
ใครกำลังมองหากิจกรรมเวิร์กช็อปง่ายๆ ใช้เวลาไม่นาน ต้องมาที่ปัญญาบาติกเลยค่ะ เพราะที่นี่เขามีกิจกรรมให้ทำทั้งการเพ้นผ้าบาติก และการทำผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติ และถ้าสนใจเสื้อผ้าสวยๆช็อปได้เลยค่ะ
ที่นี่เราเรียกว่าวิสาหกิจชุมชนปัญญาบาติกค่ะ ก็เราจะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปสำหรับนักท่องเที่ยวก็จะมีเป็นมัดย้อมแล้วก็บาติกค่ะ อย่างเช่นถ้าลูกค้าเลือกที่จะทำบาติกอะค่ะ ลูกค้าจะวาดเองหรือให้เราวาดให้ก็ได้ มัดย้อมก็คือลูกค้าสามารถมัดลายได้เองเลยค่ะ สามารถคิดเองก็ได้หรือว่าให้เราสอนมัดก็ได้ค่ะ สีที่แตกต่างจากที่อื่นก็คือสีดินเทอราโรซาค่ะ ซึ่งสีดินเทอราโรซาเนี่ยมีที่เราที่เดียวที่ทำอยู่ค่ะ ก็จะเป็นดินโบราณในพื้นที่อุทยานธรณีโลกค่ะเวิร์กช็อปเริ่มต้นที่ 120 บาทจนถึง 2,000 บาท แล้วแต่ชิ้นงานที่ลูกค้าเลือกค่ะค่ะ ก็อยากให้มาเที่ยวจังหวัดสตูลกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้มีแค่แหล่งธรรมชาติ เรามีชุมชนต่างๆ หลาย ๆ ชุมชนให้ลูกค้าได้เลือกที่จะไปทำกิจกรรมอะค่ะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
มาสตูลแล้วอยากได้ของที่ระลึกที่มีความหมายมี story ต้องมาที่กลุ่มหัตถศิลป์พื้นบ้านปากบารา เขานำกะลามะพร้าวมาแปรรูปเป็นของแต่งบ้าน และของฝากน่ารักน่ารัก เช่นกล่องทิชชู่โคมไฟและเต่าตะหนุ สื่อถึงการอนุรักษ์เต่าทะเลของสตูล และความเชื่อเรื่องมอบให้ใคร จะทำให้คนนั้นอายุยืน เหมาะสำหรับซื้อเป็นของฝากค่ะ
กาลาบาราก็คือ มาจากคำว่ากาลาปากบารา แต่เราตัดคำว่าปากออกไปก็เพื่อให้ง่ายแต่การเรียกก็คือกาลาบารา ก็สื่อให้รู้ว่ากาลาที่นี่มาจากชุมชนบ้านปากบารา กะลามะพร้าวที่อยู่ตามชายฝั่งทะเลโดยเฉพาะบ้านปากบารานะครับ จะมีความหนาและก็จะมีลวดลายในตัวของเนื้อกะลา ในสมัยก่อนปากบาราเนี่ยจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์น้ำประเภทเต่าตะหนุนี้จำนวนมาก ถ้าเราเอาสัตว์ท้องถิ่นประเภทนี้มาบวกกับกะลาเนี่ยแล้วก็เล่าให้กับนักท่องเที่ยวฟังในเรื่องของการอนุรักษ์เต่าในทะเลจังหวัดสตูลเนี่ยทำให้ลูกค้ารู้สึกที่จะชอบในงานตัวนี้แล้วก็ขายดี มันก็สามารถที่จะสร้างอาชีพอีกหนึ่งให้กับคนในชุมชนขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามา อย่าลืมแวะมาในจังหวัดสตูลและแวะมาในกลุ่มหัตถศิลป์พื้นบ้านปากบารานะครับ
ต่อไปเรามากันที่ชุมชนบากันเคย ซึ่งได้มีนัดกับบังเระที่จะพานั่งเรือออกไปชม unseen ของทะเลอันดามัน อย่างสันหลังมังกร ที่เกิดจากการทับถมของเปลือกหอยนับล้านล้านตัว จนเกิดเป็นสันทรายกลางทะเลความยาวกว่า 4 กิโลเมตร และยังมีจุดอื่นๆที่น่าสนใจ เรียกว่ามาที่เดียวเที่ยวครบทุกรูปแบบเลยค่ะ
แนวคิดที่เริ่มเปิดการท่องเที่ยวโดยชุมชนคิดว่าจะสร้างรายได้ให้กับชุมชน และก็จะมีที่บริการที่พักเรือนำเที่ยวนะครับเรามีธรรมชาติที่ในชุมชนเรามีอยู่คือหลักๆนะครับที่เที่ยวในชุมชนหนึ่งเราขายวิถีชุมชนสองเราขายธรรมชาติอย่างเช่นมาเที่ยวถลำมังกรเกาะหินเหล็กเกาะหินเหล็กนี่คือหนึ่งนะครับไปดู มหัศจรรย์เกาะทั้งเกาะหินจะมีหินกับเหล็กเราไปดูหินเหล็กเสร็จเราขึ้นหน้าผานิดหนึ่งไปจุดถ่ายรูปจะเห็นมองจะเห็นมุมสูงนะจะเห็นลังกาวีตะรุเตาและก็หาดทรายดำไปดูอะไรที่หาดทรายดำเพราะว่าปกติจะเจอสายสีขาวที่นี่จะเป็นสายดำและสปาผิวได้เพราะมันสายที่ละเอียดนะครับหุ้มกับเหล็กและแต่สะดวกที่ลูกค้าจะมานะครับหนึ่งเราบริการที่พักเราบริการอาหารเราบริการนำเที่ยวและถ้าเขาจะมาพัก2 วัน 1 คืนพร้อมอาหารและก็จะมาลงเรืออย่างเดียวก็ได้เชิญ นักท่องเที่ยวนะครับต่างจังหวัดต่างประเทศอยากให้มาเที่ยวสตูลเยอะๆนะครับกระจายรายได้คนในชุมชนไม่จำเป็นว่า พวกมีเรืออย่างเดียวที่ได้ไม่ใช่นะครับถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆร้านค้าของชำขายอะไรสินค้าออกสอบสินค้าอะไร ก็มีรายได้ทั้งหมด
จากทะเลเราเข้ามาในเมืองกันบ้างนะคะ จะพาไปถ่ายรูปชิคๆกันที่สตูลสตรีทอาร์ตที่อยู่รอบถนนบุรีวานิชหรือย่านเมืองเก่าสตูล บางภาพบ่งบอกถึงเรื่องราวในอดีต รวมถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนสตูลในสมัยก่อนจนถึงปัจจุบัน ถ่ายทอดผ่านศิลปะบนกำแพง ให้นักท่องเที่ยวได้เก็บภาพสวยๆไว้โชว์เพื่อนๆกันอีกด้วยค่ะ ห่างจากสตรีทอาร์ตเพียง 2 นาทียังมีอีกสถานที่สำคัญของจังหวัดอย่างวัดชนาทิพย์เฉลิม หรือเดิมชื่อวัดมัมบัง ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2425 เป็นวัดแห่งแรกของสตูล ลักษณะพระอุโบสถแตกต่างจากวัดอื่น ตรงที่เป็นอาคาร2ชั้น ชั้นล่างก่ออิฐถือปูน ใช้เป็นศาลาการประเรียน ชั้นบนเป็นอาคารไม้สำหรับใช้ประกอบพิธีกรรมของพระสงฆ์เสาบานหน้าต่างแกะสลักเป็นรูปเครือเถา ข้างกันมีพระบรมธาตุเจดีย์ศรีเมืองใต้ด้านล่างประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย และรอยพระพุทธบาทจำลอง ส่วนด้านบนเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 อัญเชิญมาจากเมียนมา ใครมาเที่ยวจังหวัดสตูลต้องแวะมาสักครั้งนะคะ พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพบกับเรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะ
หนทางพารวย